พี่น้องเมื่อนี้ที่สาววันจะพาไปหยอดน้ำกรดนะครับพี่น้อง ไปหยอดน้ำกรด กกน้ำยางพาราพี่น้อง พูดอยู่ผม ไปเบิ่งไปเบิ่ง พี่สาวเขากำลังยางหอดคน นี่นี่หยอดน้ำกรดเห็นบ่นี่ นี่คนน้ำกรดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่หมวกผมอยู่ห่มอยู่ นี่น้ำยางนี่พี่น้อง เขาแต่กรีดจ้ะพี่น้อง เพิ่งลงมือกรีด น้ำยาง โอ้ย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 มือกล่องพี่น้องได้แล้วนี่พี่น้อง เฮ็ดปวกก็ไม่ได้ดอกน้อยๆพี่น้องบ่พอดอกใหญ่นะโม <coughs> นี่อย่าบ่ นี่ก็มียางฮะ สวยขยี้ใจ ผู้บ่าวพอห่างยุคใหม่ หล่อขยี้ใจตัวโมเมนสาวเนาะสวยเนาะ พอห่างยุคใหม่ กล้ามเป็นมัดมัด <laughs> ดงเฮ็ดได้พี่น้องมีแต่เฮ็ดปลวกแถวนี้ เห็นไหมโอ้ย เฮ็ดปลวกมันได้แถวนี้ มันพี่เนี่ยทรงกับที่ทรงเสร็จละ ฮะ มันแขนละบ่ บ่ต้องเคลียร์บ่ได้บ่ บ่ต้องเคลียร์บ่ได้บ่
มันไหลไหลนี่มีเดียวเด้ มีเดียวเด้
ยังมีดเดียว
มีเทื่อเดียวนี่โตนะ
มีดเดียวพี่สาวว่ะ ไปเบิ่งถึงก่อน มีดเดียว
แข็งนะ เห็นเห็น
ใช้มีดหนึ่ง
นี่ดิ
สิได้ได้แค่มีดเดียว
มีเดียวเลย มันไหลยังไงอืม
มื้อนี้มั้ย ช่วงมันไหลแห้ง
มันกรีดหลายเม็ดแล้วมันก็เลยไหลดี
บ่
มันแข็งแล้วกัน
แข็ง
กดหยอดหยอดน้ำกดไหล ไหลแข็ง ไหลดวง
พออีกหน่อยต้นนี้บ่ เริ่มแต่นี้บ่
โอ้ยยุ่งมาหลายแท้
ยุ่งเริ่มมาแล้วยุ่งเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิแล้วบ่นี่ เด้อ
แข็ง
เอาตัวนี้มันบ่ออกมันมันมันบ่ได้กรีดให้ว่าแม่นบ่ มันได้กรีดให้อยู่บ่ ฮะ บ่ได้ล่ะบ่เห็นนะน้ำมัน ใส่ว่าเห็นมีน้ำ <laughs> เนาะ เออ ตาลุมบ่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ของมันมันเขาตอนลิ้นสาวบนมาท่องนี่ของลิ้นสาวบนหอดหัน นี่แหละ ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจของตัวเองว่าของตัวเองของพ่อครับพี่น้องเฮ็ดให้พ่อ ตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาล หยอดใช่ป่ะ เดี๋ยวเอิ้นนิสาเบิ่งว่าสิกรีดเอง บ่มีตัวนี้ โอ้ยยุ่งยากหลายพี่น้องยุ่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 ง ฮะ บ่เห็นได้ล่ะมันคือจังบ่ มันคือจังบ่อันหลาย น้ำคือจังบ่ไหล หยอด หยอดไว้พี่น้องมันแข็ง อันนั้นของข้าเจ้าที่พี่น้องเห็นบ่อันนั้นของข้าเจ้า ป้ายางนั้นของข้าเจ้ามันเขามีสาว่าแต่หนีลงไปดมพุ่น บ่หลายต้นดอก มันได้กรีดได้ซี่ได้ซี่ใหม่ได้ซี่เทื่อบ่ กรีดได้ซี่เทื่อ เทื่อหาเขาสิหลายหลายให้เขาว่า สิหลายกำไรดาว นี่สาวลงก็ฝึกแล้วเดี๋ยวมาเอื้อนสิกรีดให้เบิ่งพี่น้องเด้อ <laughs> พี่สาวฝึกให้เรียบร้อยแล้ว ฝึกการกรีดยางให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งว่าสิพี่สาวว่าสิกรีดเป็นบ่ อันเมื่อวานนี่กรีดได้สามต้นเด้อเมื่อวาน สวยขยี้ใจ หล่อขยี้ใจ นั่นนะผู้บ่าวพอห่าง คือรอแท่นอฮอนะ ข้าวแค่นั้นก็เป็นละมัดมัดบ่ หยอดไว้บ่มีกระทะ คือบ่ไหลเนาะ โอ้ยหอนหลายพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดปวกพี่น้องเอาเห็ดปวก อ้าวเห็ดปวกร้อน หอนเอาเห็ดปวกแห้ง เป็นว่าอัน ลีนกับถ้วยจะห่างกันเด้อพี่น้องประมาณสิบ สิบเซน คันติดนี่เขาว่าเดี๋ยวต้นมันมันมันสิตายให้ว่าเขาว่าต้นมันสิตายเร็วอืม เขาว่าต้องให้ห่างประมาณห้าเซนถึงสิบเซน สิบเซนแห้งดีเขาว่า พี่สาวก็เคยหูพี่สาวบอกว่า หยอดน้ำยางค่ะ อี พี นี่ อี พี ทำเป็น อี พี อี พี ไปด้วยพี่น้อง ให้เป็น อี พี ไป มันแข็งครับผม โอ้ย ยุ่งก็ได้หลายพี่น้องยุ่ง ยุ่งหลายแห้ง โอ้ยเมื่อยถือกล่องละเด้อ น้ำหลายอยู่ใส่หลาย สิหันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แข็ง แข็งก็ต้องหยอด ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยยุงก็ได้ ยุงผีเสื้อ มากินเกสรดอกไม้ ผีเสื้อ ผีเสื้อหลายหลายเด้อพี่น้องปีนี้ ดูนะ เห็นบ่มีเท่าเสี้ยนมีผีเสื้อ อ่ะขออนุญาตอัน หยอดยางก็ได้พี่น้องเด้อหยอดกดยางก่อน พอไม่คลิปหน้าที่พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณการกดไลค์ขอบคุณคอมเมนต์จากพี่น้อง พอไม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ